ตอนบ่ายของวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บ่ายสองนะครับ ของวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ที่เมืองอะนุวงแขวงไซสมบูนนะครับ ผมว่าจะไปบ้านอ่าวหน่อยนะครับ อยู่ห่างจากไซสมบูนเนี่ย ยี่สิบเจ็ดหลักนะ เป็นบ้านที่มีวิวสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไปชมว่าเป็นอย่างไรนะ บ้านอ่าวเมืองอะนุวงศ์นี่แหละครับ บ่ายสองแต่ว่าโอ้ยอากาศเย็นสบายนะครับ มันมีแดดก็จริงแต่มันไม่ร้อนนะฮะเย็นสบายเลยนะครับ ลมแรงด้วย เดี๋ยวไปกับเบาติ่งครับวันนี้ เบาติ่งสารวัน <laughs> โอ้ลมแรงมากๆเลยครับ จะถ่ายคลิปได้รู้เรื่องไหมเนี่ย ลมแรงเกินครับผมไม่ชอบบรรยายใหม่นะ มันไม่มีเวลาที่มาบรรยายบางทีก็ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ฟิลนะครับ โอ้ลมนี่แบบชนะเลิศเลยครับ ลมแรงมากๆเลยนะครับ แต่บรรยากาศดีมากๆครับ ปัจจุบันเขามีสร้างนั้นสร้างนี่เยอะเลยนะครับที่ อนุวงศ์นี่นะครับ มีการก่อสร้างใหม่ๆเยอะเลยนะครับ โอ้มีการสร้างอาคารพาณิชย์ อะไรหลายๆอย่างเยอะเลยเนี่ย ทั้งเฮือนพักด้วยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นเฮือนพักนะ เดี๋ยวไปทางเมืองห่มเนี่ยนะครับ ไปทางนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีการสร้างเฮือนใหม่ เกิดขึ้น เรื่อยๆนะครับ เมืองห่มเนี่ยเป็นเมืองที่ผมยังไม่เคยไปนะ ทางไปเมืองห่มนะครับอีกห้าสิบกิโลเลยนะ ทางยากลำบากนะครับ เราก็เห็นว่าเฮือนใหม่ๆเขาทยอยสร้างนะครับ โอ้ เขาเลี้ยงควายครับ สุดยอดเลย ถ้าเป็นควายฝูงนี้คงจะมีความสุขน่าดูเลยครับเนี่ย ทางมานะครับ ด้านหลังของตรงนี้นะครับเนี่ยแถลงข่าวบ่ แถลงข่าวนะครับสวยมากๆเลย อีแหลวนะครับเนี่ยเหยี่ยวเนี่ยมันเหมือนกับมันรู้ว่ามันมีคนถ่ายมาบินเสื่อนอยู่เนี่ยนะไม่ไปไหน อยู่สวยมากๆครับ โอ้วิวสวยมากๆเลยครับ สวยมากๆเลยทางนี้ยังไม่เคยมานะครับครั้งแรกที่มา แล้วทางขวานี่ก็เป็น ห้วยนะครับสวยมากๆเลย ก็สายน้ำจังนั่นแหละครับ โอ้ระหว่างทางที่ไปก็สวยครับ โอ้สวยดีนะฮะ เขาจะปูยางไปจนถึงบ้านอ่าวเลยนะครับ แล้ววิวก็สวยมากๆเลยเนี่ยโอ้ สวยจริงๆเลย โอ้ทางไปนี่ลงไปนี่ชันเหมือนกันนะฮะเนี่ย <laughs> ชันครับ วิวสวยๆครับ พอมีมอเตอร์ไซค์มันก็มาเลาะอย่างนี้ได้นะครับ ใครจะตามรอยก็ดูคลิปนี้นะครับ โอ้ว่าถนนทางมันโอเคอยู่นะเนี่ย หรือเพราะว่ารถบรรทุกมาน้อยครับ โอ้ยเหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์เล่นจังเลย ครั้งแรกที่มาแหละครับ ไม่คิดว่าจะมีทางแบบนี้อยู่ที่ไซสมบูนนะ โอ้ เนียนเลยครับ โอ้ ชันมากเลยครับเนี่ยภูอะไรเนี่ย อย่างชันเลยครับ ทางดีวิวสวยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะ เป็นครั้งแรกของผมที่ขับมอเตอร์ไซค์ออกนอกพื้นที่ตัวเมืองอ่ะ อนุวงศ์นะครับ โอ้ลมแรงมากๆเลยนะ โอ้มันมีตาดจังสูงเลยครับนะ โอ้ โอ้ยลมแรงมากๆเลยครับไม่รู้จะได้ยินเสียงบรรยายไหม ลมนี่ชนะเลิศเลยครับ เมื่อกี้มันมีตาดสูงมากๆเลยนะสูงเป็นร้อยเมตรนะครับแต่ว่าน้ำเหลือน้อยแล้วเพราะว่า สักเดือนที่แล้วนี่น่าจะแบบน้ำน่าจะเยอะนะ ต้นเดือนนะ โอ้ตาดนี้ น่าสนใจแล้วล่ะครับ ทำเข้าไร่กันนะครับ แล้วก็ดอกตะเวนก็บานสะพรั่งเลย โอ้อากาศเย็นๆครับ เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีความสุขมากๆเลยนะครับอากาศเย็นๆ มีแดดแต่มันไม่ร้อนเนี่ยมันมีความสุขจริงๆเลยนะครับ เพราะวิวมันสวยไง แต่ถ้าแบบว่าไม่ไม่มีแดดมันจะไม่สวยเลยนะครับแสงมันจะไม่ได้นะครับ แล้วทางไปก็แบบนี้นะครับโอเคมากเลยนะครับ หุบ บ้านอ่าวนะครับ มีอยู่สามอ่าวอ่าวเหนืออ่าวกลางอ่าวใต้มันบอก <laughs> แล้วก็ดูเลยครับสวยงามมากๆเลยเป็น
แม่นแม่น
โอ้ มันจะใช้คำไหนดีล่ะครับทางมานี่มันสูงมากๆเลยแล้วมันมาเจอหุบเขาแบบนี้นะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ อากาศก็โอ้อากาศก็เย็นครับ อันนี้เขาเรียกว่าหุบเขาในจินตนาการแล้วนะครับหุบเขาในเทพนิยายของแท้แล้วครับนี่ ผมชอบใช้คำนี้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นหุบเขาหนึ่งนะฮะ หุบเขาในเทพนิยายของแขวงไซสมบูรณ์ครับ ของแท้แล้วครับ โอ้สวยงามมากๆเลยครับ ทางมานะครับ มากับเปาติงเขาพามา ชันดิกเลยนะครับ ก็ลมเย็นมากๆเลยตรงนี้นะครับ ผมอยากเห็นต้นน้ำน้ำอ่าวจังเลย น่าจะเป็นน้ำตกที่ น้ำตกที่ใหญ่นะน้ำอ่าวใสเลยนะมองมองเห็นก็รู้ว่ามันใสนะครับ ก็ลงมาจากภูสังกาดนะครับก็ สูงมากชันมากนะครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับก็ถึงบ้านอ่าวเหนือก่อน เนี่ยฮะอีกสักหลักเดียวเนี่ยก็ถึงแล้วนะครับ วิวสวยมากๆเลยครับ เป็นหุบเขาในจินตนาการในเทพนิยายเลยล่ะครับแบบนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยครับ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยนะครับ แหม โอ้วิวสวยจริงๆเลยครับอากาศก็เย็นสบายนะครับ เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีความสุขมากๆเลยครับ โอ้สุดยอด อาโถ สุดยอดมากเลยครับ โอ้โหฟาร์มเลี้ยงงัวครับ สุดยอดเลย โอ้เป็นแต่มานอนลิ้นนะวะ โอ้สุดยอดครับฟาร์มเลี้ยงงัวครับโน่นเต็มเลยข้างบนโน่นนะ โอ้สวยมากๆเลยครับโน่นเขากำลังเขาเลี้ยงงัวกันนะครับอยู่บนภูโน่นนะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย ไปดิ โอ้ยงามเนาะ ป้าโถ โอ้เป็นหุบเขาที่สวยงามมากๆเลยครับ โอ้ สุดยอดจริงๆเลย โอ้แล้วเขาทำเนี่ย งงเลยอ่ะงงในงงมีทางคอนกรีตแบบนี้นะครับ อันนี้น้ำโอ้น้ำท่าดีมากๆเลยเนี่ยดู โอ้ โอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับไม่น่าเชื่อ ทำทางคอนกรีต รอบภูเขาเลยเหรอ นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเพิ่งทำแล้วเนี่ยก็มาเจออีกหนึ่งโอ้ ดูดิ เหมือนบ่าวติ่งไม่เคยมานะทางนี้น่ะ เออบ่าวติ่งยังไม่เคยมาครับหัวเราะใหญ่เลยข้างหลังนั่นนะ โอ้มันเพิ่งใหม่ๆอยู่เลย สบายดี <laughs> บ่าวติ่งยังไม่เคยมาครับโอ้หัวเราะใหญ่เลย มันน่าจะใหม่ๆอยู่บ่าวติ่งยังไม่รู้นะครับเนี่ย น้ำอ่าวนะครับโอ้สุดยอดเลยบรรยากาศดีมากอันนี้ อันนี้คืออ่าวเหนือคือหัวมันนะครับหัวอ่าวแล้วดูแล้วนะครับหุบเขาเนี่ย เป็นหุบเขา ที่มีภูเขาสูงชันล้อมรอบนะครับ ทางนี้อ่าวเหนือนะฮะโอ้น้ำใสมากเลย แสดงว่าน้ำตกเนี่ยต้นกำเนิดในน้ำตกมันจะต้องใหญ่และสวยแน่ๆเลยนะครับ ทางใหม่จริงๆด้วยครับเพิ่งจะได้ปีนี้แหละครับสดสดซิงซิง มิน่าบ่าวติ่งถึงไม่รู้ครับ <laughs> บ่าวติ่งไม่รู้แล้วดูเนี่ยโอ้สวยงาม อันนี้เป็นหัว หัวถือว่าโอ้มี <laughs> มีตูบ โอ้มีอ่างเก็บน้ำด้วย มันมาถึงนี่นะฮะเนี่ย โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ มีตูบน้อยด้วยนะตูบน้อยคอยรัก โอ้ มีตูบน้อยคอยรักด้วย โอ้ โอ้นี่มีตูบน้อยอุ้ย สวย เขาเพิ่งทำเสร็จนะฮะอ่าง คือเขาไม่ได้ตันน้ำไว้นะครับ ถ้าจะตันน้ำก็มีคลองระบายน้ำน่าจะทำคลองระบายน้ำโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยน้ำไหลมาโน่นเขาก็เกี่ยวข้าวอยู่นะครับ แสดงว่าต้นน้ำนี่ต้องเป็น น้ำตกที่สวยมากๆเลยอะ แต่ว่าน่าจะเป็นน้ำตกลับที่คนยังไปไม่ถึงครับดูแล้วนะ น้ำอ่าวนะครับ โอ้น้ำใสไหลแรงครับสุดยอดเลยนะครับเนี่ย น้ำอ่าวนะครับ แสดงต้นน้ำมันน่าจะไปไกลอยู่นะแล้วก็ดูแล้วมันน่าจะเป็นน้ำตกที่สวยเลยนะครับเนี่ย โอ้บรรยากาศดีมากๆเลย สวยมากครับ น้ำใสไหลเย็น บรรยากาศทุ่งนานะครับแล้วก็คลองชลประทานจริงๆด้วยครับมานี่นะครับ กำลังเก็บ กู้ โอ้บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับ กำลังเก็บกู้ข้าว อ๋อนี่ก็กักไว้นะครับเนี่ยฮะเนี่ยทำกักน้ำมาแล้วก็เอามาผันน้ำมาเป็นคลองชลประทานคลองเหมืองนะครับ อันนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับทำนาสองครั้งหรือไม่ก็อาจจะ เอาน้ำทำอย่างอื่นได้นะครับ ทำปลูกพืชหน้าแล้งอ่ะปลูกพืชหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะพวกแตงโมอะไรอย่างเงี้ยได้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาขนมแจกเด็กน้อยก่อน ก็ได้ขนมกันคนละสองห่อก็ดีใจแล้วครับเด็กนะครับพ่อก็ พ่อแม่ก็มาหอบข้าวนะครับส่วนเด็กๆก็มาเล่นที่นานะครับ หน้าไหม้เลยนะแต่ละคนจริงๆเขาผิวขาวนะครับแต่เขาเล่นตากแดดเขาหน้าไหม้กันนะครับ บรรยากาศแบบนี้หาดูยากมากเลยครับบรรยากาศอันสวยงามนะครับของบ้านอ่าวหุบเขาในจินตนาการนะครับ โอ้ ถ้าไม่มีถนนมานี่ก็ไม่รู้จะมายังไงล่ะครับดูแล้วเนี่ย มันภูเขาสูงชันล้อมรอบนะครับ สุดยอดเลยครับ ภาพบรรยากาศอันสวยงามนะครับโอ้หาดูได้ยากแล้วนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็กำลังขนข้าวกันนะครับ ขนข้าวปั่นข้าว โอ้สวยงามจริงๆเลย อ่าวเหนือบ้านอ่าวเหนือนะครับ สวยงามเลยครับสวยงามจริงๆเลย เดี๋ยวไป ตั้งต้นที่อ่าวใต้ก่อนครับอีกประมาณสักห้ากิโลนะครับ โอ้หุบเขานี่เป็นหุบเขาที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ป่าไม้ก็ยังเยอะนะครับ น้ำอ่าวนี่ก็ใสแล้วเป็นมีตาน้ำเยอะมากครับที่นี่นะ ตาน้ำแบบว่ามันน้ำมันน้ำเล็กน้ำน้อยไหลลงลงตรงน้ำอ่าวนี่เยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าน่าจะหลายสิบสายนะครับ สวยงามมากๆครับ ก็มาถึงอ่าวใต้แล้วนะครับ ก็เป็นจุดสิ้นสุดหุบเขานะครับ เป็นหุบเขาที่สวยงามมากๆเลยนะ หุบเขาบ้านอ่าวนะครับ อ่าวใต้ เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์โอ้ บรรยากาศดีมากๆเลยครับก็ยังเป็นบ้านของพี่น้องมงอยู่นะครับ โรงเรียนประถมแล้วก็มัธยมน่าจะอยู่ที่เดียวกันนะครับเนี่ย โอ้วิวสวยมากๆเลย สิ้นสุดสิ้นสิ้นสุดหุบเขาน้ำอ่าวตรงจุดนี้นะครับ บ้านอ่าวเหนืออ่าวกลางอ่าวใต้สามหมู่บ้านนี้ก็ เป็นหุบเขาที่แบบโอ้โหน้อยคนจะมาถึงแล้วครับแบบนี้ <laughs> สวยงามมากๆเลยนะครับ ทางลาดยางก็ไม่มีแล้วนะครับก็จบแล้วต่อไปก็เป็นทางลูกรังนะครับลงไปเมืองโฮมแล้วนะครับ นี่เราก็จะย้อนกลับกันนะครับ มาแจกขนมนะครับบ้านนี้เป็นบ้านบ้านเฮานี่จากหลังคานี่ เก้าร้อยคน เก้าสิบโอ้โอเค <laughs> เก้าสิบหลังคาถือว่าเป็นบ้านใหญ่นะ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่นะครับเป็นบ้านพี่น้องมงนะครับ ได้ขนมกันอายยังไม่เคยเข้ากล้องบ๊ายบาย <laughs> เออ บาย <laughs> เก้าสิบหลังคานะครับบ้านนี้นะครับ เป็นบ้านพี่น้องมงนะครับโอ้วิวสวยมากๆเลยนะ บ้านอ่าวใต้นะครับ บรรยากาศบ้านอ่าวใต้นะครับวิวสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้น้ำอ่าวนะครับ บรรยากาศดีดี ลมหนาวก็มาแล้วนะครับความหนาวก็ลงมาแล้วมันก็จะสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับใกล้ละ เราก็จะบ่ายหน้ากลับนะครับ ดอกตะเวนบานสะพรั่ง ก็จะค่ำแล้วครับก็ต้องกลับแล้ว <coughs> คือมันที่มันมืดๆบางทีมันก็ภูเขาบังนะครับ อยู่ในหุบเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อากาศเย็นแล้วครับ บ้านอ่าวกลางนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับบ้านอ่าวกลางมีแม่น้ำไหลผ่ากลาง บรรยากาศยามแลงที่อ่าวกลางนะครับบ้านอ่าวกลางนะครับคอยค่ำยามแลงบรรยากาศดีเลิศเลยนะครับ เออสุดยอดเลยครับ ขัวข้ามน้ำอ่าว บรรยากาศยามแลงนะครับเสียดายว่าเมฆมันมาบังแดดพอดีนะครับไม่งั้นมันจะสวยมากๆเลย ชาวบ้านที่นี่ยังมาอาบน้ำที่ลำห้วยอยู่เนี่ยนะครับน้ำอ่าวนี่นะครับ บรรยากาศดีดีอากาศหนาวแล้วครับ เอารถอีแต๊กข้ามน้ำอ่าวนะครับ เด็กเล่นน้ำนะครับลอยไปกับน้ำเลย <laughs> น้ำมันตื้นๆนะแต่ไหลแรงนะครับแต่เด็กตัวเล็กๆเองนะอายุน้อยๆแต่ว่าเขาไม่ได้กลัวนะว่าเล่นสนุกของเขาไปแล้วมัน สำคัญคือมันหนาวครับตอนนี้มันหนาวมากเลยนะ ไอ้ตัวเล็กก็ค่อยๆทยอยไปนั้นสองคนนั้นไปไกลละ น้ำมันไหลแรงมากเลยนะ แล้วนี่มีไอ้ตัวหนึ่งเนี่ย กำลัง <laughs> อยากจะไปกับเขาอยู่นะโอ้ รถอีแต๊กข้ามน้ำครับ โอ้น้ำไหลเชี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศยามแลงคึกคักดีครับ นี่ เขา กลับจากไร่จากนาแล้วนะครับ มาที่ร้านค้านี่ก็จะเยอะ ทางน้อย มาขายอะไรนะขายผัก